สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจ๊หมูไปตลาดมา เจอปลาซิวทั้งสดและสะอาด นางเลยซื้อมาทำหมกหม้อปลาซิว เป็นเมนูที่เจ๊หมูอยากทานมาก รสชาติกลมๆ มีกลิ่นหอมๆ ยิ่งปรุงให้ถึงเครื่องยิ่งอร่อยค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ได้คุณประโยชน์มากมาย วิธีทำก็ไม่ยากเลย ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำใบแมงลักที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว มาเด็ดเอาส่วนใบและส่วนที่อ่อนๆ นอกจากจะนำมาทำอาหารได้แล้ว ใบแมงลักยังช่วยเป็นยาขับลม ขับเหงื่อ และแก้ไอได้อีกด้วยค่ะ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อมานำผักชีลาวมาหั่นเป็นท่อน ให้ขนาดเท่าๆกันได้เลยค่ะ หั่นเสร็จนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนๆ ให้ขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วไปเริ่มโขลกเครื่องพริกกันเลยค่ะ นำพริกแห้งลงไป โขลกให้พริกนั้นละเอียด โขลกไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วนำตะไคร้ซอยลงไป โขลกไปเรื่อยๆ ให้ละเอียด และมีกลิ่นหอมจากตะไคร้ จากนั้นใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยหอมแดง โขลกให้ละเอียดเข้ากันเลยค่ะ โขลกไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมเข้ากัน พอเสร็จแล้วไปเริ่มทำหมกหม้อปลาซิวกันค่ะ นำปลาซิวลงในหม้อก่อนค่ะทุกคน ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงนัว น้ำปลาร้า เครื่องพริกที่โขลกไว้ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน คนให้เครื่องพริกกระจายทั่วปลาซิวเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำล้างครกลงไป ต่อมานำผักที่เตรียมไว้ใส่ลงบนปลาซิวได้เลย ตามด้วยพริกกะเหรี่ยง จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากัน เพื่อที่จะได้รสชาติอร่อยถึงเครื่องนั่นเองค่ะ พอเสร็จแล้วนำไปหมกได้เลย ขั้นตอนนี้เปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะ ปิดฝาหมกไว้ 15-20 นาที พอครบเวลาแล้วเปิดฝาเช็คก่อนว่าสุกดีหรือยัง พอสุกแล้วนำไปตักใส่ถาดที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ทำง่ายๆไม่ต้องใช้ใบตองก็ทำได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู หมกหม้อปลาซิว หมกหม้อร้อนๆกลิ่นหอมๆปลาซิวตัวเล็กๆเคี้ยวเพลินมาก วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก เตรียมข้าวเหนียวมาทานคู่กันได้เลย รับรองว่าทานแล้วหยุดไม่ได้แน่นอนค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ